ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สอง ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ โอเล่จงฟังไว้ บรูโน่ชี้จุดไหนที่แมนยูต้องรีบแก้ไข หากหวังจะซิวแชมป์ โดยงานที่ผมทางบรูโน่เฟอร์นันเดสจอมทัพของทางปีศาจแดงได้เผยจุดที่ทีมนั้นต้องรีบจะแก้ไข คือการเก็บชัยชนะในบ้าน หากยังหวังที่จะลุ้นคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้โดยหากจะหวังให้เป็นแชมป์ต้องรีบแก้ไขจุดนี้โดยด่วนนะฮะ เมื่อทางบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราได้ออกมาบอกให้ทีมต้องเดินหน้าเก็บชัยชนะทุกนัดให้ได้เวลาที่ลงเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหากยังหวังที่จะคว้าแชมป์เนื่องจากในฤดูกาลนี้ทีมเพิ่งจะเปิดบ้านชนะในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยเวลานี้แมนยูกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปพลิกนรกโกงความตายแซงเอาชนะเซาแธมป์ตันไป สามต่อสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่งผลให้ปีศาจแดงนั้นทำสถิติคว้าชัยนอกบ้าน แปด นัดติดนะฮะซึ่งเป็นลีกสูงสุดครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรรวมทั้งยังชนะรวดในเกมเยือน สี่ นัดแรกของฤดูกาลในลีกได้เป็นครั้งแรกนะฮะในรอบ สามสิบห้า ปีอีกต่างหากครับซึ่งแตกต่างกับการเล่นในบ้านอย่างมากมาย โดยกันที่ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสได้ออกมาให้สัมภาษณ์มาว่าแน่นอนว่าพวกเรานั้นมีความสุขเป็นอย่างมากเลยนะเรามีความสุขที่ทำลายสถิตินี้อย่างไรก็ตามเวลานี้เราต้องชนะทุกเกมที่เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดให้ได้ด้วยนะเพราะเราเป็นทีมใหญ่และก็มีคุณภาพในการทำเช่นนั้นพวกเราต้องเร่งพัฒนาฟอร์มขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกันนี้บรูโน่ยังยกย่องเอดิสันคาวานี่นะฮะกองหน้าเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ที่ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็รับบทฮีโร่มงไปสองประตูช่วยให้ปีศาจแดงนั้นพลิกแซงชนะนักบุญแบบเหนือชั้นเลยทีเดียว โดยกันนี้นะผมเวลาที่คุณมีกองหน้าที่พยายามเคลื่อนที่ตลอดเวลามันจะช่วยให้คุณนั้นมีโอกาสในการจ่ายบอลให้กับพวกเขาผมคิดว่ากองหน้าทุกคนที่เรามีนั้นก็ช่วยให้เรานะฮะมีทางเลือกมากมายผมไม่ต้องการพูดถึงเจาะจงในส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของคาวานี่หรือคนอื่นๆนะเพราะมันไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่นักแต่แน่นอนว่าคาวานี่คนนี้มีคุณภาพทุกคนรู้ดีอยู่แล้วซึ่งคนนี้เขาก็คือดาวยิงระดับโลกที่เรารู้จักกันนั่นเองอ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางคำแนะนำของทางบรูโน่เฟอร์นันเดสที่บอกว่าทางโซชาว่าให้เก็บชัยชนะทุกนัดในบ้านให้ได้แล้วก็จะเตรียมคว้าแชมป์นี่อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะฮะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ว่าที่ตำนานปาร์เกอร์ยันบรูโน่คือกระดูกสันหลังของทีมเหมือนร็อบสันและก็คีน โดยงานนี้ถ้าผมทางพอล ปาร์เกอร์นะฮะศิษย์เก่าค่ายปีศาจแดงยืนยันมาว่าณเวลานี้บรูโน่เฟอร์นันเดสสามารถเป็นกระดูกสันหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราได้นะฮะเหมือนที่เหล่าตำนานอย่างไบรอัน ร็อบสันหรือรอยคีนทำเอาไว้ในอดีตนั่นเอง โดยถึงแม้ว่าผลงานและก็ฟอร์มการเล่นของทางแมนยูนั้นเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่ผมเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าโอเล่กับโซชานั้นยังพยายามคลำหาสูตรหรือระบบทีมที่ลงตัวอยู่เลย คำถามคือเขาจะกลับไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสองคนแล้วให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสคอยสร้างสรรค์เกมเกมรุกเต็มตัวแบบไม่ต้องพะวังหลังเหมือนเมื่อก่อนไหม ผมว่างานนี้ไม่จำเป็นต้องเน้นเกมรับมากมายถึงขนาดนั้นอีกแล้วนะฮะ เพราะการมีคนเก่งอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสคอยเป็นกระดูกสันหลังให้กับทีมจะช่วยคนอื่นยกระดับฟอร์มการเล่นสูงขึ้นตามธรรมชาตินะฮะซึ่งนี่ก็คือคุณสมบัติที่ผมเคยเห็นมาจากอดีตตำนานอย่างไบรอัน ร็อบสันและก็รอยคีน ฉะนั้นเราสามารถปรับพื้นที่แดนกลางให้สมดุลได้หลากหลายวิธีเลยล่ะครับ เป็นว่างานนี้ทางปาร์เกอร์นะครับยันบรูโน่เนี่ยคือกระดูกสันหลังของทีมเหมือนร็อบสันและก็คีนอย่างแน่นอน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ต้องพิเศษกว่านี้เนย์ม่าเผยสูตรโค่นแมนยูในศึกแชมเปี้ยนลีก โดยงานนี้ผมทางเนย์ม่าจูเนียร์นะฮะกองหน้าระดับโลกของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมว่าถ้าอยากจะชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นในเกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์จะต้องยกระดับฟอร์มการเล่นให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ โดยเขาได้บอกเลยว่าพวกเรานั้นรู้ดีว่าเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคืนวันพุธนี้มีความสำคัญมากขนาดไหนเพราะคู่แข่งก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองที่กำลังฟอร์มแจ่มขั้นสุดทั้งในพรีเมียร์ลีกและก็เวทียุโรปขณะที่ทางเปแอสเชของพวกเรานั้นก็แอบแผ่วนิดหน่อยเพราะถึงแม้จะชนะไลป์ซิกได้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์แต่หากว่ากันว่าตามฟอร์มแล้วเนี่ยค่อนข้างจะต่ำกว่ามาตรฐานไปสักหน่อยนะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนร่วมทีมทุกคนก็คือต้องเค้นเอาฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาให้จงได้ยกระดับทุกรายละเอียดการเล่นให้สูงขึ้นกว่าเดิมแท็กติกต้องแม่นยำห้ามก่อความผิดพลาดส่วนตัวเด็ดขาดเพราะมันคือหนทางเดียวที่จะช่วยให้เอาชนะคู่แข่งสุดแกร่งอย่างแมนยูได้สำเร็จจริงๆเป็นว่างานนี้เนย์ม่าร์คนนี้ก็ได้บอกสูตรสำเร็จนะครับผมที่จะชนะแมนยูได้ในค่ำคืนวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับแมนยูกับทางเปแอสเชซัดกันแหลกไม่เลี้ยงแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เฉลยผีเรือรีบร้อนเซ็นต่างด้าวเลี่ยงผิดกฎเบอร์ซิก โดยงานที่ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะได้รับการเปิดเผยมาว่าเหตุผลที่สะสมนักเตะนอกสัญชาติสหราชอาณาจักรนะฮะล่วงหน้ารอบปีที่ผ่านมาก็เพราะละแคะระคายกฎซื้อตัวใหม่ที่จะเข้มงวดมากยิ่งขึ้นเมื่ออาทาง ยู เค ออกจากการเป็นสหภาพสมาชิกยุโรปหรือว่าเบอร์ซิกนั่นเอง โดยหลังการเป็นสมาชิก อี ยู มาทั้งหมด สิบเจ็ด ปี สหราชอาณาจักรนะฮะได้แยกตัวออกอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา โดยตลอดช่วงปี สองพันยี่สิบ คือช่วงเปลี่ยนผ่านก่อนจะปลดเงื่อนไขอันเอื้อประโยชน์นะฮะและก็เสียประโยชน์ที่เคยมีเมื่อเปลี่ยนปฏิทินไป แน่นอนว่าฟุตบอลลีกอังกฤษนั้นตั้งแต่ฟุตบอลอังกฤษหรือ อี เอฟ แอล ต่างก็ต้องรอรับผลนี้โดยจะเริ่มบังคับกฎการซื้อขายใหม่ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยแถลงการจากทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษนั้นมีเนื้อหาสำคัญอย่างเช่นไม่สามารถซื้อผู้เล่นต่างด้าวอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาเล่นที่สหราชอาณาจักรได้อีกแล้ว หรือช่วงตลาดมกราคมที่จะถึงนะฮะถูกจำกัดการซื้อของผู้เล่นนอกสัญชาติ ยู เค ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีไม่เกิน สาม คน และจากนี้ซื้อแข้งวัยต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด กรัตนะฮะได้ไม่เกินฤดูกาลละ หก คนต่อทีม เราจึงเห็นได้ว่ายูไนเต็ดนั้นเอาฟากุนโดเปเยสตีชาวอุรุกวัยวัย สิบแปด ปี และก็อามัดดิยาโรชาวไอวอรี่โคสต์วัย สิบแปด ปีเซ็นล่วงหน้าเข้าชุดใหญ่ และก็อีกหลายหน่อชุด ยู สิบแปด ปีส่วนด้านซิตี้ก็กวาดต้อนหลายคนสู่ชุด ยู สิบแปด ปีเช่นกันนะฮะส่วนชุดใหญ่เช่นเฟอร์รานตอเรสชาวสเปนิส ยี่สิบ ปี ปาโบโมเรโนสเปนิส สิบแปด ปี ฟิลิปสเตวานโนวิชชาวเซิร์ฟ สิบแปด ปี และก็ยานคูโตบาซูเรียน สิบแปด ปี และก็อิซากาบูเร่ชาวบูกินาโฟโซอายุ สิบเก้า ปีนั่นเอง โอ้โห เป็นว่างานเนี่ยผมช็อปกันสนั่นหวั่นไหวนะฮะ ทั้งแมนยูและก็แมนซิตี้นะผม เพราะว่าทางอังกฤษนั้นเดี๋ยวออกจากเบอร์สิกแล้วเนี่ยจะไม่สามารถซื้อได้แบบเดิมง่ายๆอีกแล้ว ต้องมีขั้นตอนมากมายหลายอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โซชาแถลงความพร้อมก่อนเกมรับมือกับ พี เอส จี ในค่ำคืนวันนี้ โดยงานนี้ทางโอเล่กันโซชานะผมแถลงความพร้อมก่อนเกมกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึก ยู ซี แอล โดยงานนี้โอเล่ออกมาเผยในการแถลงข่าวมาว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ของเราค่อนข้างจะพร้อมมีนักเตะมากพอให้เลือกใช้งานรับมือกับการมาเยือนของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนวันนี้ โดยกันที่ทางดาบิด เด เคอานะผมผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนที่ได้รับมาบาดเจ็บมาจากเกมแซงชนะเซาท์แฮมป์ตันสามารถกลับมาซ้อมได้แล้วหลังจากที่ได้รับการรักษาที่ยูไนเต็ดในแคริงตันเทรนนิ่งคอมเพล็กซ์นั่นเอง โดยทางอเล็กซ์ โตเรสแบ็กซ้ายทีมบราซิลนะฮะฟื้นฟูจากการบาดเจ็บเล็กน้อยโดยพอล ป๊อกบาและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่กลับมาซ้อมได้แล้วเช่นเดียวกับทางอองโทนี่มาซิยานที่ป่วยจากเกมที่ผ่านมาลุคชอกลับมาซ้อมได้แล้วเช่นกัน โดยคุณคาดหวังเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในแชมเปี้ยนลีกมาถึงไฟสนามส่องสว่างและไม่มีแฟนๆอยู่ที่นั่นแต่นักเตะทุกคนต้องการอยู่ที่นั่นกลุ่มนักเตะที่มาฝึกซ้อมวันนี้ใหญ่โตมากเลยนะเป็นกลุ่มใหญ่และทุกคนต่างก็ชูมือพร้อมจะเป็นตัวเลือกอยู่แล้วโดยดาบิดเนี่ยซ้อมดีมากเลยวันนี้เขาพร้อมเป็นตัวเลือกเสมอ ส่วนอองโทนี่มัสยานผ่านชุดฝึกซ้อมแล้วก็รู้สึกโอเคดังนั้นเขาพร้อมจะเป็นตัวเลือกอยู่แล้วลุคชอเหรอน่าจะเป็นคำถามที่ใหญ่ที่สุดแต่นักเตะที่เหลือก็ชูมือขึ้นและบอกว่าผมพร้อมแล้วเช่นกัน โดยเข้ารอบเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าจะชนะเราจะได้แชมป์กลุ่มนั่นคือเป้าหมายของเราเราจะออกไปเล่นด้วยสไตล์ของเราเป้าหมายคือการบุกเกมรับดีในการเผชิญหน้ากับยอดทีมและนักเตะระดับแนวหน้าบางคนนั่นเองครับแต่ชุดความคิดของเราก็คือชนะและเราจะเป็นแชมป์กลุ่มไม่จงได้นะและผมเป็นว่างานนี้นารุอมก็ปลุกกระแสและก็ปลุกระดมทีมงานนะฮะบอกว่าเราจะไปเป็นแชมป์กลุ่มไม่จงได้ใครที่พร้อมยกมือขึ้นมาเลยเดี๋ยวอ้วจะเลือกลือเองโอ้โหนะฮะเป็นว่างานนี้สิบเอ็ดตัวจริงที่ได้กล่าวมาข้างต้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับผมจะเป็นกลุ่มคนเหล่านั้นหรือไม่หรือว่าจะมีเพิ่มเติมมาไหมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ อย่าลืมนะผมวันนี้นะฮะเวลาตีสามนาฬิกาเป็นต้นไปเจอกันได้นะผมแมนยูพบกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมง ในบ้านของแมนยูนั่นเอง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ